ถามคุณหมอมาค่ะ ว่าปัญหาแฟนชอบใช้กำลังจะจัดการยังไงดีนะคะหนูอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะคุณหมอแฟนอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ก็ใกล้กันมากเลย แล้วก็คบกันมานานเกือบจะ สิบ ปีแล้วด้วย แสดงว่าคบตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า
ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
มัธยมเลยนะ
ค่ะ เรามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันบ้างนานๆครั้งนะคะ
แสดงว่าไม่ได้อยู่กินกันยังไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน
ครับ
น่าจะยังค่ะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เลยค่ะ แต่มีข้อเสียอย่างเดียวคือโมโหร้าย เวลาทะเลาะกันเนี่ยชอบทำร้ายหนูค่ะคุณหมอ โดยเริ่มจากตีหนูทีสองทีก่อน และหลังๆเริ่มใช้กำลังทำร้ายรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆด้วย เป็นอย่างนี้มา สาม ปีกว่าๆแล้วด้วยนะคะ
อือฮึ
ทุกครั้งที่เขาทำร้ายหนูเขามักจะมีเหตุผลเสมอ ว่าหนูทำผิดอย่างนั้นทำผิดอย่างนี้นะคะ ไม่ทำตามเขาบ้างอะไรเงี้ย บางครั้งก็จะขู่ว่าถ้าทำอีกเนี่ยก็จะทำร้าย
โอ
ตัวผู้หญิงคนนี้อีก
้
จนมาวันนี้หนูคิดว่าจะเลิกกับเขาแล้วค่ะเพราะว่าทนไม่ได้
อืม
หนูต้องร้องไห้คนเดียวกับการกระทำของเขา หนูจะทำยังไงดีให้เขาเลิกนิสัยนี้ดีคะ ถ้าจะเลิกกับเขาจริงๆ หนูเองก็สงสารเขาค่ะ เพราะว่าเขาเหมือนตัวคนเดียว
อืม
คุณพ่อกับคุณแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน คุณหมอช่วยแนะนำหนูหน่อยนะคะ
อืม
หนักใจมากค่ะ
โอ้โห
หนูจ๋าอย่าสงสารเขามากจนลืมสงสารตัวเอง
ใช่
คือบางทีดูไปดูมาตัวเองอ่ะน่าสงสารมากที่สุด
อืม
อืม
ค่ะ
คบกันมาเกือบสิบปีแล้วสามปีมานี้มันเริ่มเป็นความรุนแรงแล้วเนี่ยมันควรจะยังไงต่อไปผมยังคิดว่าการเลิกกันเนี่ยคือทางออกสุดท้าย
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนที่จะเลิกกันเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแก้ไขจะเปลี่ยนผู้ชายเนี่ยเลิกทำร้ายได้อย่างไรและใช่ไหมฮะว่าการที่จะเปลี่ยนคนอื่นได้มันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อน
อืม
อันที่หนึ่งน้องเขาไม่ได้บอกเลยว่าเหตุผลอะไรที่
ทำให้เขาต้องใช้กำลัง
อืมการกระทำผิดรูปแบบไหนบ้างที่มันหนักพอที่เราสมควรจะต้องตบตีแฟน
ใช่ ไม่มีอะไรที่
ที่เรียกอืม
ใช่ไหมมันก็ไม่มีนะ
ที่จะต้องตบตีไม่มีครับความรักในชีวิตคู่สมรสต้องมีทั้งความรักแบบเสน่หาและต้องมีความเมตตาประกอบกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
การตบตีการทำร้ายกันไม่ใช่พฤติกรรมของคนที่รักกันภรรยาที่ถูกสามีตบตีทำร้ายหลายๆครั้งเนี่ย
ครับ
ค่ะ
หลายๆกรณีนะครับหนึ่งตัวเราเองก็อยู่ในภาวะที่สมยอม
ครับ
คือพอเขาตบตีปุ๊บเราก็ร้องห่มร้องไห้เราทำอะไรกับเขาไม่ได้เขาก็ได้ใจ
ค่ะ
อืม
คำว่าได้ใจแปลว่าเวลาที่ใครทำอะไรผิดแล้วเขาไม่ถูกลงโทษ อ่าเขาไม่ได้มีการถูกได้รับการตอบสนองทาง
อืม ไม่มีบทเรียน
อืม
ทางลบไม่ได้มีบทเรียนเขาก็ทำอย่างนั้นอีกไงอันนี้คือได้ใจ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือทำผิดแล้วไม่ถูกลงโทษอย่างนี้ก็คือแฟนหนุ่มกำลังได้ใจ
ครับ อืม
คือตีทีไรก็เราก็เชื่อฟังทุกที
ให้บทเรียนทางลบกลับไปกับคนที่ใช้กำลังกับเรายังไงดีคะ
อ่ะคำว่าบทเรียนทางลบดีมาก
ควรตอบโต้ไหม ค่ะ
อืม
ฮะบทเรียนทางลบที่เขาควรจะได้ก็คือสิ่งที่เขาจะต้องได้เขาจะไม่ได้เช่นเธอสวีทกับฉันเธอพูดหวานกับฉันเธอดีกับฉันเธอพาฉันไปเที่ยวพาฉันไปกินอาหารดีๆเอออย่างนี้มีความสุขความสบายใจเออวันนี้ฉันมีอารมณ์เธอจะได้เซ็กที่ดีเป็นการตอบแทนถ้าเมื่อไหร่เธอตบตีฉันฉันหมดอารมณ์มาได้ฉันไม่มีเซ็กฉันไม่อยากเจอหน้าเธอ
อืม อืม
ผู้ชายก็เกิดกระบวนการเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้เขาจะได้รางวัลถ้าทำอย่างนี้เขาจะถูกลงโทษ
อืม
อืม
การลงโทษไม่ได้แปลว่าจะต้องทำร้ายหรือตบตี
ค่ะ
อืม
ฮะอันที่สองก็คือว่าถ้าวิธีนี้ยังไม่ได้ผลนะครับบางทีต้องดูว่าเรามี แผนกหน่วยป้องกันหรือเปล่านะครับคือบางคนเนี่ยสามีไม่กล้าตบตีทำร้ายภรรยาเพราะว่าถ้าเราทำร้ายลูกสาวเขาเดี๋ยวพ่อตาเอาเรื่อง
อืม
อืม
โอ้โหอย่างนี้แหละครับเขาก็จะเรียนรู้แล้วว่าไม่กล้า
ครับ
อันที่สามก็คือหาหน่วยงานที่ช่วยเหลือจริงๆแล้วมีการช่วยเหลือทางด้านผู้หญิงที่ถูกตบตีทำร้าย
ครับ
พวกมูลนิธิพวกองค์กรต่างๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วไปแจ้งความกับตำรวจก็ได้แต่ตำรวจไทยมักจะบอกว่าเป็นเรื่องของสามีภรรยา
อืม อืม
หลายๆที่บอกว่าไม่ยอมรับแจ้งความแต่จริงๆแล้วในนักกฎในทางเรื่องของกฎหมายเนี่ยตรงนี้สามารถฟ้องร้องเอาความผิดได้
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ผู้หญิงหลายคนไม่อยากทำเพราะสงสาร
ผู้ชายที่ชอบตบตีผู้หญิงเนี่ย
ครับ
มันเป็นโรคจิตหน่อยๆป่ะคุณหมอมันเป็นปมด้อยเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วมันสามารถที่จะแก้ไขได้ไหมไอ้ปัญหาชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
ในผู้ชายหลายๆคนหนึ่งมันเป็นนิสัยของบางคนเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่ทำ
ครับ
ใช่ไหมแต่สังเกตไหมครับบางคนทำก็เจอมีแฟนคนไหนก็ทำอยู่ด้วยเลย
ใช่
อืม
ของของภูมิไม่ไม่ทราบเป็นอยู่ในกลุ่มไหนฮะ
ไม่ฟังใช่ไหมเดี๋ยวซ้ายทีขวาทีขอโทษครับ
สมมุติถ้าจะเลิกอย่าเลิกแบบพาดหัวข่าวเพราะว่าเขาก็จะใช้อารมณ์โต้ตอบคุณต้องเลิกแบบค่อยๆถอนตัวออกไป
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็นานๆเจอกันทีแล้วก็เจอทีแล้วก็แวบๆแล้วก็แยกย้ายแล้วก็ไอ้ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งก็ก็ค่อยๆห่างเหินไป
อืม ค่ะ
ค่อยๆเฟกค่อยๆเฟก
ค่อยๆถอดถอนออกไป
ไปฟังเพลงน้องหวายซะ ห่างกันสักพักห่างกันสักพักตึ๊ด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 
เขาร้อง
อาจารย์
มีคนร้องให้ฟังบ่อย
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ เลิกซะ
รักคืออะไร